สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สื่อดังเมืองบียืนยันลีรอยซาเน่เตรียมที่จะตัดสินใจอนาคตของเขาในเร็วๆนี้ว่าจะย้ายซบลิเวอร์พูลหรือไม่ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อลีรอยซาเน่นั้น ถือได้ว่ากำลังชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ในตอนแรกนั้นหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือข่าวเรียกกระแสในช่วงที่ทีมพักเบรกทีมชาติแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ข่าวดังกล่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นั้น อาจจะไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้สื่อหลายสำนักต่างออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจ จะในตัวของลีรอยซาเน่อย่างจริงจังและได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่า จะให้อีกความเร็วสูงรายนี้ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เพื่อแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตบีได้ออกมาให้ข่าวว่าข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของลีรอยซาเน่ปีกตัวเก่ง จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอยู่ในเวลานี้นั้นมันคือเรื่องจริง และลิเวอร์พูลก็ได้เฝ้าติดตามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ในตอนนี้โมซาลาห์กองหน้าของพวกเขานั้น กำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมในลีกซาอุดีอาระเบียแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้มีรายงานออกมาแต่อย่างใดว่าลิเวอร์พูลได้เจรจาเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้กับทางบาเยิร์น มิวนิกแต่อย่างใด โดยคาดว่าความชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะมีออกมาให้เห็นอีกครั้งเมื่อตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมใกล้ที่จะเปิดทำการ โดยทางสปอร์ตบิดยืนยันว่า ลีรอยซาเน่นั้นกำลังเตรียมที่จะตัดสินใจอนาคตของตัวเขาอีกครั้งในเร็วๆนี้ว่าจะย้ายกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับทางด้านของลิเวอร์พูลหรือไม่หลังจากที่ปีกรายนี้เคยค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วเมื่อสามปีก่อน โดยเชื่อได้ว่าถ้าหากลีรอยซาเน่จะยอมพิจารณาข้อเสนอจากลิเวอร์พูลนั้นก็ต่อเมื่อไม่มีโมซาลาห์อยู่ภายในทีมอีกต่อไปแล้วเพราะตัวของเขานั้นไม่ต้องการที่จะย้ายมาเป็นตัวสำรองให้กับโมซาลาห์นั่นเองแน่นอนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็คงจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน นั่นเพราะลิเวอร์พูลคงจะใช้เงินค่าตัวที่ได้จากการขายโมซาลาห์ออกจากทีมไปนั้นให้แปรเปลี่ยนหากเป็นค่าตัวของลีรอยซาเน่ด้วยนั่นเองทางด้านของเว็บไซต์ทางการของสโมสรไบเยิร์นมิวนิก นั้นเคยออกมาให้ข่าวว่าทีมของพวกเขานั้นไม่มีความคิดที่จะพิจารณาข้อเสนอใดๆในดินการย้ายทีมของลีรอยซาเน่แม้ว่าจะเป็นค่าตัวระดับมหาศาลก็ตามทีนั่นก็เพราะว่าลีรอยซาเน่ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะตัวรุกกอที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้หลังจากทำผลงานร่วมกับแฮร์รี่เคนได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูล อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในดินนี้นั่นเพราะทางบาเยิร์นมิวนิกคงจะไม่ยอมขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนเว้นเสียแต่ว่าลีรอยซาเน่นั้นจะตัดสินใจด้วยตา เวิงว่าต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลและแจ้งขอย้ายทีมด้วยตัวเองดินการย้ายทีมในครั้งนี้ถึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ลิเวอร์พูลสุดชอกช้ำบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเตรียมโกงค่าตัวมานูโคเน่อีกครั้งด้วยการเตรียมขยายสัญญาและอาจมีเงื่อนไขปล่อยตัวพ่วงท้ายสัญญาอีกด้วย สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่า ในตอนนี้ทีมของพวกเรานั้นกำลังจะพบกับความยากลำบากอีกครั้งในดินการย้ายทีมของมานูโคเน่นักเตะที่ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นอยากได้ตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมากเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทว่านักเตะรายนี้กลับได้รับบาดเจ็บแบบไม่น่าเชื่อจากเกมทีมชาติจนทำให้สุดท้ายแล้วมานูโคเน่ไม่สามารถย้ายทีมได้เพราะไม่สามารถที่จะตรวจร่างกายให้ผ่านได้นั่นเอง และหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูล อาจจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อีกครั้งเมื่อตลาดซื้อขายหน้าหนาวเปิดทำการโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของมานูโคเน่นั้นได้รับบาดเจ็บหนักจากการรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ในศึกฟุตบอลยูโรรุ่นยูลบยี่สิบเอ็ด ปีโดยตัวของเขานั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าจนต้องพักรักษาตัวเกือบสองเดือนเลยทีเดียวแต่โชคยังดีที่อาการบาดเจ็บเข่าของเขานั้นสามารถหายอได้ด้วยวิธีธรรมชาติและไม่จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่อย่างใดและในตอนนี้มานูโคเน่ก็หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีได้ ในทันทีแถม ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีอาการบาดเจ็บกลับมารบกวนซ้ำอีกครั้งแต่อย่างใด ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้มีหลายสโมสรต่างกำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อยู่หลายทีมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิกรวมไปถึงยูเวนตุสทีมดังในลีกกันโชเซียอาอิตาลีด้วยอีกทีมอแต่ถึงอย่างนั้นล่าสุดได้มีรายงานออกมาว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรบอรุสเซียมึน เช่นกลัดบักนั้นมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะเก็บมานูโคเน่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้นานที่สุดและพวกเขาก็ไม่มีความคิดที่จะขายมานูโคเน่ออกจากทีมแต่อย่างใดและเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับกองกลางรายนี้เพิ่มเติมในเร็วๆนี้หลังจากที่ในตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นยังเหลือจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นทางบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบักก็พร้อมที่จะยืดสัญญาของนักเตะรายนี้เพิ่มเติมใหม่ ไปอีกหนึ่งปีและอาจมีการใส่ใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาลงไปในสัญญาฉบับใหม่นี้ด้วยแน่นอนว่า เหตุผลที่ทางบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพยายามที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ ให้กับมานูโคเน่เพิ่มเติมนั้นก็เพราะตัวทีมของพวกเขานั้นไม่ต้องการขายนันกอเตรายนี้ออกจากทีมไปในราคาถูกเพราะพวกเขารู้ดีว่ามีหลายสโมสรชื่อดังในยุโรปต่างก็อยากได้ตัวมานูโคเน่ไปร่วมทัพดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าค่าตัวในการย้ายยอทีมของมานูโคเน่ในครั้งถัดไปนั้นน่าจะพุ่งขึ้นไปถึงหกสิบล้านปอนด์อย่างแน่นอนทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วกองกลางรายนี้มีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่เพียงแค่ สามสิบหกถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นอีกครั้งที่ทำให้ลิเวอร์พูล จำเป็นจะต้องคิดหนักกับบิลนี้ว่ามันจะคุ้มค่ากับเม็ดเงินนอที่เสียไปหรือไม่ สื่อดังเมืองเบียร์ยืนยันลีรอยซาเน่เตรียมที่จะตัดสินใจอนาคตของเขาในเร็วๆนี้ว่าจะย้ายซบลิเวอร์พูลหรือไม่ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อลีรอยซาเน่นั้น ถือได้ว่ากำลังชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ในตอนแรกนั้นหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือข่าวเรียกกระแสในช่วงที่ทีมพักเบรกทีมชาติแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ข่าวดังกล่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นั้น อาจจะไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้สื่อหลายสำนักต่างออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจ จะในตัวของลีรอยซาเน่อย่างจริงจังและได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่า จะให้อีกความเร็วสูงรายนี้ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เพื่อแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตบิดได้ออกมาให้ข่าวว่าข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของลีรอยซาเน่ปีกตัวเก่ง จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอยู่ในเวลานี้นั้นมันคือเรื่องจริง และลิเวอร์พูลก็ได้เฝ้าติดตามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ในตอนนี้โมซาลาห์กองหน้าของพวกเขานั้น กำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมในลีกซาอุดีอาระเบียแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้มีรายงานออกมาแต่อย่างใดว่าลิเวอร์พูลได้เจรจาเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้กับทางบาเยิร์น มิวนิกแต่อย่างใด โดยคาดว่าความชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะมีออกมาให้เห็นอีกครั้งเมื่อตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมใกล้ที่จะเปิดทำการ โดยทางสปอร์ตบิดยืนยันว่า ลีรอยซาเน่นั้นกำลังเตรียมที่จะตัดสินใจอนาคตของตัวเขาอีกครั้งในเร็วๆนี้ว่าจะย้ายกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับทางด้านของลิเวอร์พูลหรือไม่หลังจากที่ปีกรายนี้เคยค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วเมื่อสามปีก่อน โดยเชื่อได้ว่าถ้าหากลีรอยซาเน่จะยอมพิจารณาข้อเสนอจากลิเวอร์พูลนั้นก็ต่อเมื่อไม่มีโมซาลาห์อยู่ภายในทีมอีกต่อไปแล้วเพราะตัวของเขานั้นไม่ต้องการที่จะย้ายมาเป็นตัวสำรองให้กับโมซาลาห์นั่นเองแน่นอนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็คงจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน นั่นเพราะลิเวอร์พูลคงจะใช้เงินค่าตัวที่ได้จากการขายโมซาลาห์ออกจากทีมไปนั้นให้แปรเปลี่ยนหากเป็นค่าตัวของลีรอยซาเน่ด้วยนั่นเองทางด้านของเว็บไซต์ทางการของสโมสรบาเยิร์นมิวนิก นั้นเคยออกมาให้ข่าวว่าทีมของพวกเขานั้นไม่มีความคิดที่จะพิจารณาข้อเสนอใดๆในดินการย้ายทีมของลีรอยซาเน่แม้ว่าจะเป็นค่าตัวระดับมหาศาลก็ตามทีนั่นก็เพราะว่าลีรอยซาเน่ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะตัวรุกที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้หลังจากทำผลงานร่วมกับแฮร์รี่เคนได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูล อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในดินนี้นั่นเพราะทางบาเยิร์นมิวนิกคงจะไม่ยอมขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนเว้นเสียแต่ว่าลีรอยซาเน่นั้นจะตัดสินใจด้วยตา เวิงว่าต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลและแจ้งขอย้ายทีมด้วยตัวเองดินการย้ายทีมในครั้งนี้ถึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ